Chào các bạn สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาใน บทที่ 12 นะครับบทสนทนาที่ 2 เรื่องของแองเจลา và Thùy Sương tiếp tục nói chuyện về tuần sau นะครับก็คือเรื่องของแองเจลาและถุยเซืองนะครับ tiếp tục คือต่อเนื่องนะครับ nói chuyện คือสนทนา tiếp tục nói chuyện คือสนทนาต่อนะครับ về tuần sau สำหรับ tuần sau คืออาทิตย์ถัดไปนะครับ ก็เป็นการต่อเนื่องการสนทนาต่อเนื่องจากบทที่แล้วนะครับ แองเจลาพูดว่า thế còn cuối tuần sau นะครับ ก็คือ thế còn คือสำหรับแล้วสำหรับนะครับ cuối tuần sau tuần sau คืออาทิตย์หน้า cuối ก็คือปลายนะครับ cuối tuần sau คือปลายอาทิตย์หน้าหรือสุดสัปดาห์นะครับ ไอ้ที่เขาพูดอย่างนี้เพราะว่า จากบทสนทนาที่แล้วเนี่ยเขาไล่กันตั้งแต่วันจันทร์มาจนถึงวันศุกร์แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาก็จะมาคุยต่อเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถุยเซืองก็พูดว่า Sáng thứ bảy mình nên đi dạo quanh Sài Gòn vào xem tranh trong một vài phòng triển lãm nghệ thuật ก็คือ Sáng thứ bảy นะครับ sáng thứ bảy thứ bảy คือวันเสาร์นะครับ sáng คือตอนเช้าเช้าวันเสาร์ mình nên đi dạo เราควร đi dạo quanh Sài Gòn ก็คือ đi dạo đi dạo คือเดินเล่น quanh คือรอบๆไซก่อนคือเมืองไซก่อนนั่นเองนะครับ เราควร đi dạo เราควรเดินเล่นรอบไซก่อนนะครับ nên ที่นี้อาจจะไม่ได้แปลว่าควรจริงๆแต่ว่า เป็นสิ่งที่แสดงว่าเราคาดว่านะครับ ก็คือเราคาดว่าจะเดินเล่นรอบใส่ก่อนนะครับ Vào xem นะครับ Tranh trong vào xem tranh นะครับเข้าไปดูรูปภาพนะครับ tranh คือรูปภาพ vào ก็ เข้านะครับ xem ก็คือดูนะครับ tranh รูปภาพ Trong một vài phòng นะครับ ในสอง ห้องสองสามห้องนะครับ một vài phòng เดี๋ยวต้องแปลทั้งคำนะ Trong คือในนะครับ phòng triển lãm นะครับ phòng คือห้อง triển lãm คือแสดงนะครับ nghệ thuật คือศิลปะ một vài คือสองสามแห่งนะครับ เข้าไปดูภาพนะครับในห้องแสดงศิลปะนะครับหรือว่าอาร์ตแกลเลอรี่นั่นเองนะครับ một vài คือสองสามแห่ง แองเจลาก็ถามต่อว่า rồi sau đó แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทุยเซืองตอบ về khách sạn ăn trưa rồi ngủ trưa nếu không thì đi uống nước mía นะครับ Về khách sạn ก็คือกลับโรงแรมนะครับ ăn trưa กินข้าวเที่ยง rồi ngủ trưa แล้วนอนกลางวันนะครับ ngủ trưa คือนอนเที่ยงมันก็คือนอนกลางวันใช่ไหมครับ Nếu không thì nếu không thì แปลว่าไม่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ đi uống nước mía นะครับ ไปดื่ม nước mía คือ น้ำอ้อยนะครับ แองเจลาก็ถามต่ออีกว่า rồi sau đó ถาม rồi sau đó มาสองครั้งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ đi thăm một vài viện bảo tàng หมด đi thăm một vài viện bảo tàng hoặc đi sở thú นะครับ đi sở thú โทษที ก็คือ đi thăm คือไปเที่ยวนะครับ một vài นี่คือ2-3นะ viện bảo tàng ก็คือ พิพิธภัณฑ์ viện bảo tàng พิพิธภัณฑ์นะครับหรือนะครับ đi sở ไป đi คือไป sở thú คือสวนสัตว์ một vài คือ 2-3 แห่งนะครับ 2-3 แห่งนี้น่าจะแปลไปว่าไปพิพิธภัณฑ์ 2-3 แห่งหรือ นะครับไปสวนสัตว์ แองเจลาถามตอบว่า sở thú có lớn không นะครับสวนสัตว์ใหญ่ไหมนะครับ ทุยเซืองตอบว่า không lớn lắm ไม่ใหญ่นักนะครับ Nhưng chắc cũng có một vài con thử hiểm นะครับ con thú hiểm Không lớn lắm คือไม่ใหญ่มาก Nhưng chắc cũng nhưng chắc ก็คือแต่น่าจะนะครับอาจจะนะครับ cũng có นะครับมีนะครับ cũng có นี่มี con thử hiểm นะครับก็คือ con ในที่นี้ใช้เรียกสัตว์นะครับ thử hiểm con thử ก็คือสัตว์ hiểm ก็คือหายาก một vài คือจำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็น่า ก็คือแปลว่า ไม่ใหญ่นักแต่ก็ยังมีสัตว์หายากจำนวนหนึ่งนะครับ แองเจลาก็ตอบว่า Nghe cũng hấp dẫn thế còn chủ nhật นะครับ thế còn chủ nhật nghe นะครับฟังแล้วนะครับฟัง cũng hấp dẫn ก็คือ hấp dẫn แปลว่าน่าสนใจนะครับ cũng ก็คือ เหมือนกันฟังน่าสนใจเหมือนกันนะครับ Thế còn thế còn ก็คือแล้วสำหรับ chủ nhật นะครับ chủ nhật ก็คือ วันอาทิตย์นะครับ chủ nhật ทุยเซืองตอบว่า ở trong phòng khách sạn นะครับ อยู่ใน ห้องโรงแรมนะครับ Mở máy lạnh นะครับเปิดแอร์นะครับ và nằm thưởng thức một vài chương trình truyền hình Hàn Quốc นะครับ ถึงตอนนี้เนาะ mở máy lạnh นะครับเปิดแอร์ và nằm giường และนอน thưởng thức thưởng thức ก็คือ แปลว่า enjoy ซึ่งในนี้แปลว่าชมนะครับถ้าใช้กับโทรทัศน์นะครับ Một vài อันนี้คือจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ Chương trình ก็คือรายการนะครับ Truyền hình คือโทรทัศน์ นะก็คือนอนชมรายการโทรทัศน์ một vài จำนวนหนึ่งนะครับ Hàn Quốc ก็คือเกาหลีใต้นะครับก็ดูรายการของเกาหลี ครับทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ Phòng triển lãm นะครับ nghệ thuật ก็คือ Art Gallery นะครับห้องแสดงศิลปะ phòng ก็คือห้องนะครับ Triển lãm นี่ก็คือแสดงนะครับแสดงนิทรรศการเนี่ย triển lãm แล้วก็ nghệ thuật คือศิลปะนะครับ ถัดมาครับ nước mía นะครับแปลว่า น้ำอ้อยนะครับ Viện bảo tàng แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ Sở thú หรือว่า Thảo cầm viên เถาเกิมเวียนนะครับแปลว่าสวนสัตว์ กรเนี่ยเป็นคำนับที่ใช้กับ สัตว์หรือบางทีก็ใช้เรียกสัตว์นะครับ ถูแปลว่าสัตว์นะครับเหียมแปลว่าหายาก เฮบเซินนะครับก็คือน่าสนใจ เมอแปลว่าเปิดนะครับนำแปลว่านอนนะครับ แล้วก็ thưởng thức นะครับแปลว่า enjoy enjoy คือแปลว่าชื่นชมซึ่ง มันก็อาจจะ อธิบายได้หลายอย่างนะคือถ้าใช้กับเพลงก็คือการฟังนะแต่ถ้าใช้กับการ ใช้กับโทรทัศน์ที่เราพูดถึงในตอนนี้ก็คือแปลว่าดูโทรทัศน์ก็ได้นะครับ ถัดมาครับ nếu không thì นะครับ language point nếu không thì นี่แปลว่าถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ เช่น mình phải chạy นะครับ nếu không thì mình sẽ lỡ chuyến xe buýt นะครับ mình phải chạy ก็คือเราต้องวิ่ง nếu không thì ถ้าไม่เช่นนั้น mình sẽ lỡ นะครับเราจะพลาด chuyến xe buýt ก็คือเที่ยวรถบัสนะครับ เราจะพลาดรถบัสเที่ยวนี้ ถัดมานะครับ để đèn mà đọc sách nếu không thì tắt đèn đi นะครับ để ในที่นี้แปลว่าทิ้งนะครับ đèn ทิ้งไฟนะครับคือทิ้งหลอดไฟ mà đọc sách สำหรับไว้สำหรับอ่านหนังสือนะครับ nếu không thì ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ Tắt đèn đi tắt คือปิดนะครับไฟก็คือ đèn ปิดไฟเถอะนะครับ đi ในที่นี้แปลว่าเถอะนะ คำศัพท์ใหม่ก็เจยนะครับวิ่งเหลอนะครับแปลว่า พลาดนะครับ หรือไม่ทันนะครับ để นะครับแปลว่าทิ้งเอาไว้ tắt แปลว่า turn off ก็คือปิด ถัดมานะครับ thưởng thức เนี่ยแปลว่า enjoy นะแปลว่าดูหรือชมก็ได้นะครับ Thưởng thức một quyển cuốn truyện hay นะครับแปลว่าชื่นชม Truyện hay ก็คือ truyện คือ หนังสือนะครับ hay ก็คือดีนะครับ Một quyển cuốn คือเล่มหนึ่งนะครับก็คือ ชื่นชมหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งซึ่งมันหมายถึง ชื่นชมในที่นี้ถ้าแปลในภาษาไทย ฝรั่งเขาจะ enjoy ทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแปลในภาษาไทยนะแปลว่าอ่านนะครับอ่านหนังสือนิยายดีๆเล่มหนึ่งนะครับ ถัดมาครับ thưởng thức một bản nhạc นะครับก็คือ ฟังเพลงเพลงหนึ่ง นะครับ Thưởng thức những món ăn Việt Nam ก็คือ món ăn Việt Nam คืออาหารเวียดนามนะครับ những ก็คือต่างๆ thưởng thức ก็คือ กินอาหารเวียดนาม ต่างๆหรือกินอาหารเวียดนามจำนวนหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวิดีโอคลิปนี้นี้ก็จบแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเจ้ากักบาน